ได้ค่ะ ก็มีโอกาสไปรำค่ะ รำ เอ่อ บวงสรวงให้องค์พญานาคค่ะ
สายตลกอย่างเรารำได้ด้วยใช่ไหมคะ
รำพอได้ค่ะ ก็พอมีพื้นฐาน เพราะว่าได้เคยเล่นละครเรื่องโนรา ก็จะมีแบบว่า แต่มันก็จะเป็นฝั่งโนรา แต่ไม่เชิง ไม่เชิงรำไทย อะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะประชาชนหนาแน่นขนาด
ต้องซ้อม
โอ้โฮ คนเยอะมาก บรรยากาศก็ขนลุกมาก แบบนกบินเยอะมาก ทุกอย่าง
แม่ฝากเข้าไปด้วยฝากไปหาโมเมลดาหน่อยอ่ะ
ได้จ้า
ได้ ก็แบบคนเยอะค่ะ คนเยอะมาก
จริงๆเรามีความเชื่อในเรื่องของพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ จะว่าเชื่อไหมก็ เราก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเรางมงาย ใช่
งมงายถึงขั้นงมงาย
ใช่เพราะว่าเราจริง ๆ อะเชื่ออยู่แล้ว เพราะว่าด้วยการทำงานด้วย อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีแบบหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่แล้ว
จริงๆมูขั้นไหนถ้าเราแบบว่าเชื่อขนาดนั้นน่ะ
เออ
โอ้
เออเราเรามีมูขั้นไหนที่คนเขาบอกเออแนะนำให้มู
เท่าที่ทุกคนคิดเลยค่ะ
อาทิเช่น
โอ้โฮ ใครแนะนำที่ไหนก็ไป ที่ว่าดีเราก็ยินดีที่จะไปอยู่แล้ว ถ้ามันดีอะเราก็ไป
อ่ะส่วนมากจะขอเรื่องงานหรือเรื่องความรัก
ขอหมดเลยค่ะ ขอให้ทุกอย่าง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแบบมีแต่สิ่งดี ๆ เข้ามาในชีวิต ประมาณนั้น
ก็คือพี่มิกเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งดีๆที่แบบว่าเข้าไปในชีวิตเรา
เข้ามาในชีวิต
อุ๊ย
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ยิงแรงอยู่นะแม่
อ้าวก็ดูชิ่งมาแล้วก็ชิ่งกลับ
อา
พยักหน้าก็พอ
ค่ะ
ค่ะ
เออก็คือได้ได้สมหวังในเรื่องความรักตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเรา คือหนูไม่เคยเจาะจงเรื่อง เอ่อ เวลาขอพรพระ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยเจาะจงว่าขอให้เจอแบบคนนี้คนนั้น อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะขอแบบขอให้มีแต่สิ่งดี ๆ เข้ามาในชีวิต อย่างงี้ ประมาณนั้นมากกว่า ขอโดยรวม
ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในสิ่งดี
ณตอนนี้
ค่ะ
เป็นยัง
เอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ดีค่ะ ดี เราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไร ส่วนใหญ่ทำงานแล้ว
อืม
แต่ก็คือเรียกว่าแฟนแหละเนาะ
เพราะเขาก็เรียกมาแล้วเนอะ
ๆเออเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ติด
เออ
เหลือเรานี่แหละ
อ่ะเหลือโบแล้ว
เราติดอะไร
เราก็ไม่
แหละ
เราติดอะไร
ติดเนาะโบเนาะเราไม่ติด
ติดแม่
พี่ยังไม่ติดพี่ไม่ติด
พี่ก็ไม่ติด
ก็อย่างที่พี่ ๆ พูดแหละค่ะ
โบเรียกเขาว่าไงโบเรียกเขาว่าไง
เรียกว่าคนดี คนดีพี่มิกค์ อะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อืม
จริงๆมีมี moment ขอ
เฮ้ยทำไมตามองมนอะแม่
มี moment แบบว่าขอตกลงกันว่าเออเราคบกันในสถานะนี้นะอะไรแบบนี้ไหมคะ
เคิร์มว่ะ
มันก็ต้องมีบ้างแหละ อืม ไม่งั้นมันจะแบบ เนาะอืม
เออเล่าให้ฟังได้ไหมมันเป็นยังไง moment นั้น
มันก็งง ๆ เหมือนกัน
เออ
ว่าแบบ อ๋อ อืม อะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ
เราขอเขา
มันไม่โรแมนติกเลยเหรออ้อเหรอแค่เนี้ยเหรอลูก
เออ มันก็ มันโรแมนติกค่ะ แต่ว่าด้วยความที่งงอะแหละ
เออ
มันก็เลยจะเป็นแบบ
อ่า
อ๋อ อืม อา
โรแมนติกไหมสถานที่อะไรอย่างเงี้ยที่ไป
เฮ้ย
เพราะว่าเพราะ ไม่เพราะว่าเขาชอบเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์กับชอบส่งดอกไม้ช่อใหญ่
ใช่ แต่วันนั้นไม่มีดอกไม้ค่ะแค่แบบด้วยคำพูดเฉย
เออ
ๆอืม
อ๋อ
Anniversary ไปได้ยังกะโบ
เอ้า
ๆ ไม่ได้นับ
ไม่แจก
เอา
เพราะว่าเป็นคนขี้ลืม
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าจะนับก็จะให้อีกคนนับมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ไม่มีใครนับ
เออ
ก็เลยแบบไม่เป็นไร คบไปเรื่อย ๆ
เขาได้เขาได้ให้คำมั่นสัญญาอะไรไหมคะว่าแบบเอ้ยจะจะเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้
โอ้โห ไปไกลยิ่งกว่ากูอีก
ไปไกลมาก
เออ
อ่ะยังไงเขาจะดูแลเรายังไง
จะดูแลอย่างดีอะไรอย่างนี้
เออเออเออ
ก็ไม่นะเขาก็ไม่ได้พูด
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเหงื่อแตกเลยเนี่ย
เอาชุดชุดมันร้อนนะสิพี่ว่า
น่าใช่แขนยาว
อ๋อแสดงว่าต่างช่องไม่มีปัญหาใช่ไหมรักต่างช่อง
ไม่ค่ะไม่มีไม่มี ไม่รู้
เออ
เราจะไม่พูดถึงอนาคต
เออ
เราอยู่กับปัจจุบันให้โอเคก่อนนะจ๊ะขนาดไหนมา
แสดงว่าโบโบไม่ได้ซีเรียสกับตรงนี้คือแบบเหมือนเราอยู่ในจุดที่แบบเริ่มงานใหม่ๆอะไรเงี้ยบางคนอาจจะกังวลเรื่องการเปิดตัวมีแฟนหรืออะไรเงี้ยตัวโบ
ใช่ ไม่หรอกหนูว่าการมีความรักอะมันเป็นเรื่องปกติของคนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนสาธารณะหรือว่าคนธรรมดา
ค่ะ
การมีความรักเป็นเรื่องที่ดี
อืม
อืมดีแล้วค่ะใช่เรายินดีเสมอที่ทุกคนมีความรัก
คือไม่ได้ติดภาพว่าเป็นนางเอกจะต้องแบบสถานะโสดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในละครมันยังไม่โสดกันเลย
เออ
ใช่ไหมล่ะในละครยังไม่โสดเลยทำไมเราเป็นคนธรรมดาทำไมเราต้องโสดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แล้วทำไมเราโสดวะ
ใช่ไหมคะทุกคน
ทำไมเราโสดวะ
ขอบคุณสำหรับคำถามกูยัง
แต่แต่อย่างที่บอกช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมคะ
นี่เกลียดการขำเบามากเลย
ใช่ใช่น้อยมาก
เออแล้วแบบ
ก็ทำงานนะคะทำงานก็เราก็ให้งานเต็มที่ด้วยเราไม่ใช่ว่าแบบจะต้อง เจอกันทุกวันแบบโอ้ยขาดกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันทำให้มีระยะห่างในความคิดถึง
ใช่คิดถึงดีกว่าไม่คิดถึงค่ะใช่เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะคิดแต่ไม่ถึง
เออ
สรุปมันถึงไหมล่ะคะ
เอ้าขายของเฉย
ตกลงมันถึงตกลงถึงใช่ไหม
ถึง
เออถึงถึงเออ
อ่ะถามละครละครถ่ายถึงไหนแล้วเห็นบอกว่ามี
ได
ใกล้
้
แต่ชานเมืองทั้งนั้นเลย
แล้ว
อะไรนะคะ
มีแต่ชานเมือง
ชานเมือง
ใช่ใช่ค่ะอบอุ่นค่ะแล้วก็เย็นเยือกเพราะว่าฝนตก
ถึงครึ่งทางหรือยัง
เออเออ
อยากเอ่อเพิ่งเริ่มเริ่มแหละหนูว่ามันก็มีอุปสรรคเยอะอยู่เหมือนกันใช่
อย่างพายุเข้าฝนตกตลอดยังไม่มีอุปสรรคการถ่ายทำนะ
มีค่ะเราก็ต้อง เอ่อขอบ้างแล้วก็
บนบานศาลกล่าว
ขอแบบบนแหละว่าเออลูกขอหกโมงได้ไหมเจ้าค่ะค่อยตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบถ้าฝนตกเราก็เข้าในร่มพอฝนหยุดเราก็แห่กันออกมาถ่ายต่ออะไร
เออเออ เออ เออ
แต่ทันถ่ายทันถ่ายได้ใช่ไหม
ยังไงก็ต้องได้ค่ะเพราะว่าป้าแขกคือคนจัดคิวขอไว้แล้วว่าต้องทัน
ต้องทัน
แต่กองพี่อ๊อฟเขาก็มูเก่งเหมือนกันนะ
ก็ต้องมูของแบบเนี้ยวงการบันเทิงอะยังไงก็ต้องพึ่งกันและกันนะคะ อะไรที่ขอได้ก็ขอเนาะ
เออโอเค
อ้าว
โอเค
โอเคนะ
โอเคนะ
โอเคเสร็จแล้วเหรอ จะถามเรื่องตอนไปรำนิดนึงย้อนนิดนึง
ไม่ ชอบชอบการที่เริ่มมูหลังก็กลับด้วยมู
แม่ถามเรื่องไปรำอะ <laughs>
ลำไปแล้ว
ไม่ใช่ย้อนนิดนึงมันมี